สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน คราวที่แล้วเรามาฝึกบอกระยะเวลาเป็นชั่วโมงกันไปแล้วนะคะ ครั้งนี้เราจะมาฝึกการบอกระยะเวลาเป็นนาทีกันค่ะ มาดูตัวอย่างแรกกันเลยนะคะ ต้นกล้าใช้เวลาปั่นจักรยานตั้งแต่เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาจนถึงเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสี่สิบแปดนาที ต้นกล้าใช้เวลาปั่นจักรยานนานเท่าไหร่คะ เรามาดูการเดินของเข็มนาฬิกากันนะคะ จากเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาไปจนถึงเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสี่สิบแปดนาที เข็มยาวเคลื่อนที่ไป สี่สิบแปด ช่องเล็ก แปลว่า เข็มยาวเดินทางไป สี่สิบแปด นาที แปลว่าต้นกล้าใช้เวลาในการปั่นจักรยาน สี่สิบแปด นาทีค่ะ มาดูตัวอย่างต่อไปกันนะคะ แม่ใช้เวลาอบขนมตั้งแต่เวลา เก้านาฬิกายี่สิบห้านาทีจนถึง เก้านาฬิกาห้าสิบเอ็ดนาที ถามว่าแม่ใช้เวลาในการอบขนมนานเท่าไหร่ เดี๋ยวเรามาดูการเดินของเข็มนาฬิกากันนะคะ เริ่มจากแม่เริ่มอบขนมเวลา เก้านาฬิกายี่สิบห้านาที นาฬิกาเดินไปเรื่อยๆจนถึง เก้านาฬิกาห้าสิบเอ็ดนาที ถามว่าแม่ใช้เวลานานเท่าไหร่ค่ะ นักเรียนมาดูวิธีนับกันนะคะ แบบที่หนึ่งนับทีละห้าแล้วครั้งสุดท้ายนับหนึ่งค่ะ เริ่มจาก เก้านาฬิกายี่สิบห้านาทีถึง เก้านาฬิกาสามสิบนาที เก้านาฬิกาสามสิบนาทีถึง เก้านาฬิกาสามสิบห้านาที เก้านาฬิกาสามสิบห้านาทีถึง เก้านาฬิกาสี่สิบนาที เก้านาฬิกาสี่สิบนาทีถึง เก้านาฬิกาสี่สิบห้านาที เก้านาฬิกาสี่สิบห้านาทีถึง เก้านาฬิกาห้าสิบนาที จะเห็นว่าเป็นช่วงเวลา ห้านาที ห้านาที แล้วก็ช่วงสุดท้ายก็นับจากเวลา เก้านาฬิกาห้าสิบนาทีถึง เก้านาฬิกาห้าสิบเอ็ดนาที รวมแล้วแม่ใช้เวลาในการอบขนมนาน ยี่สิบหก นาทีค่ะ แบบที่สองนะคะ นับทีละ สิบ สิบ ห้า แล้วก็ครั้งสุดท้ายก็นับเป็นหนึ่งค่ะ เริ่มจาก เก้านาฬิกายี่สิบห้านาทีถึง เก้านาฬิกาสามสิบห้านาที เก้านาฬิกาสามสิบห้านาทีถึง เก้านาฬิกาสี่สิบห้านาที เก้านาฬิกาสี่สิบห้านาทีถึง เก้านาฬิกาห้าสิบนาที จะเห็นว่าสองช่วงแรกนับทีละสิบนาที แล้วช่วงที่สามนับห้านาที แล้วช่วงสุดท้ายนับหนึ่งนาทีค่ะ รวมแล้ว ก็จะเป็นใช้เวลาทั้งหมด ยี่สิบหก นาที จะเห็นว่าทั้งแบบที่หนึ่งและแบบที่สองนับได้เวลา ยี่สิบหก นาทีเท่ากันค่ะ ต่อไปนักเรียนมาดูตัวอย่างที่ท้าทายขึ้นอีกนะคะ ตัวอย่างเช่น แก้วตาเริ่มทำการบ้านเวลา สิบสามนาฬิกาสี่สิบห้านาที ทำการบ้านเสร็จเวลา สิบสี่นาฬิกาเจ็ดนาที แก้วตาใช้เวลาทำการบ้านนานเท่าไหร่ ขั้นแรกเรามาคิดเวลาจาก สิบสามนาฬิกาสี่สิบห้านาทีถึง สิบสี่นาฬิกากันก่อนค่ะ ซึ่งช่วงนี้ใช้เวลาไป สิบห้า นาที และจาก สิบสี่นาฬิกาถึง สิบสี่นาฬิกาเจ็ดนาที ช่วงนี้ใช้เวลาอีก เจ็ด นาที ดังนั้นแก้วตาใช้เวลาทำการบ้าน สิบห้า บวก เจ็ด เท่ากับ ยี่สิบสอง นาที สิบห้า บวก เจ็ด เท่ากับ ยี่สิบสอง แก้วตาใช้เวลาทำการบ้านไป ยี่สิบสอง นาทีค่ะ ตัวอย่างเมื่อกี้ง่ายมากเลยใช่ไหมคะ เพื่อให้เด็กๆเข้าใจให้ชัดเจนขึ้น ครูมีตัวอย่างมาให้เด็กๆช่วยกันคิดอีกหนึ่งตัวอย่างดังนี้นะคะ ขุนเริ่มทานข้าวเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาห้าสิบสามนาที ทานเสร็จเวลา สิบสองนาฬิกายี่สิบเก้านาที ถามว่าขุนใช้เวลาทานข้าวนานเท่าไหร่ วิธีคิดนะคะ จากเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาห้าสิบสามนาที เริ่มต้นรับประทาน จนถึงเวลา สิบสองนาฬิกา ช่วงแรกนี้ คิดเป็นเวลา เจ็ด นาทีค่ะ และจาก สิบสองนาฬิกาถึง สิบสองนาฬิกายี่สิบเก้านาที คิดเป็นเวลา ยี่สิบเก้า นาที ดังนั้น เจ็ดนาทีบวกกับยี่สิบเก้านาทีรวมกันเป็นสามสิบหกนาที แสดงว่าคุณใช้เวลาทานข้าวทั้งหมดสามสิบหกนาทีค่ะ เด็กๆเป็นเป็นยังไงกันบ้างคะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ต่อไปเดี๋ยวมาทำแบบฝึกหัดกันค่ะ โดยครูจะมีกิจกรรมมาให้ จะบอกเวลาเริ่มต้น แล้วก็บอกเวลาสิ้นสุดกิจกรรม แล้วให้เด็กๆช่วยกันคิดว่าแต่ละกิจกรรมเนี่ยใช้เวลานานแค่ไหน แล้วครูมีเฉลยให้แต่ละข้อค่ะ มาดูข้อที่หนึ่งกันเลยนะคะ พ่อดูโทรทัศน์ เวลาเริ่มคือ ยี่สิบสองนาฬิกา เวลาสิ้นสุดคือ ยี่สิบสองนาฬิกาสี่สิบสองนาที ง่ายๆเลยนะคะ นักเรียนตอบได้ใช่ไหมคะ คุณพ่อดูโทรทัศน์ใช้เวลานานเท่าไหร่ เฉลยค่ะ สี่สิบสองนาที มาดูวิธีคิดกันนะคะ คิดยังไง ยี่สิบสองนาฬิกาถึง ยี่สิบสองนาฬิกาสี่สิบสองนาที เป็นเวลา สี่สิบสองนาที แสดงว่าคุณพ่อใช้เวลา สี่สิบสองนาที ต่อไปเป็นข้อที่สองค่ะ แก้วตาเล่นดนตรี เวลาเริ่มคือ สิบเจ็ดนาฬิกาเก้านาที สิ้นสุดเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสี่สิบห้านาที ข้อนี้อาจจะยากขึ้นอีกนิดนึงนะคะ เด็กๆลองช่วยกันคิดดู ว่าแก้วตาเล่นดนตรีใช้เวลาเท่าไหร่ เฉลยนะคะ สามสิบหกนาทีค่ะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีคิดกัน ว่ามีวิธีการคิดยังไง ช่วงที่หนึ่งเราคิดหนึ่งนาทีก่อนตั้งแต่เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาเก้านาทีจนถึงเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสิบนาที อันนี้คือหนึ่งนาทีใช่ไหมคะ ต่อไปคิดเวลาจาก สิบเจ็ดนาฬิกาสิบนาทีถึง สิบเจ็ดนาฬิกายี่สิบนาที สิบเจ็ดนาฬิกายี่สิบนาทีถึง สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาที สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบเจ็ดนาฬิกาสี่สิบนาที สามช่วงนี้จะเป็นช่วงละสิบนาที จะเห็นว่าหนึ่งนาที สิบนาที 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 แล้วช่วงสุดท้ายเป็นเวลาห้านาที คือตั้งแต่เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสี่สิบนาทีถึง สิบเจ็ดนาฬิกาสี่สิบห้านาที รวมแล้วแก้วตาก็ใช้เวลาเล่นดนตรี สามสิบหกนาทีค่ะ ข้อต่อไปค่ะ ใบบัวอ่านหนังสือ โดยเริ่มเวลา ยี่สิบนาฬิกายี่สิบเก้านาที สิ้นสุดที่เวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสิบห้านาที ใบบัวอ่านหนังสือนานแค่ไหนคะ เฉลยค่ะ สี่สิบหก นาที เดี๋ยวเรามาดูวิธีคิดนะคะว่าคิดยังไง เริ่มจากเวลา ยี่สิบนาฬิกายี่สิบเก้านาทีถึงเวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาที ตรงนี้คือคิดเป็นเวลา หนึ่ง นาทีก่อนนะคะ แล้วต่อไป ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาทีถึง ยี่สิบนาฬิกาสี่สิบนาที ยี่สิบนาฬิกาสี่สิบถึง ยี่สิบนาฬิกาห้าสิบ ยี่สิบนาฬิกาห้าสิบถึง ยี่สิบเอ็ดนาฬิกา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาถึง ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสิบ แล้วก็ช่วงสุดท้ายก็จะเป็นถึง ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสิบจนถึง ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสิบห้า อันนี้เป็นช่วงเวลา ห้า นาที จะเห็นว่าช่วงแรก หนึ่ง นาที แล้วก็อีก สี่ ช่วงต่อมาเนี่ยจะเป็นช่วงละ สิบ นาที แล้วช่วงสุดท้ายก็เป็นเวลา ห้า นาที รวมแล้วก็จะเป็นเวลาทั้งหมด สี่สิบหก นาทีค่ะ อีกข้อนะคะ ป้าทำงานบ้าน โดยเริ่มที่เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบสองนาที สิ้นสุดเวลา สิบแปดนาฬิกาห้านาที คุณป้าใช้เวลาทำงานบ้านนานเท่าไหร่คะ เฉลย คุณป้าใช้เวลาทำงานบ้าน สามสิบสาม นาทีค่ะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีคิดกันนะคะ เริ่มจาก สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบสองนาทีถึง สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบห้านาที ตรงนี้คือใช้เวลาไปแล้ว สาม นาทีค่ะ มาดูช่วงต่อไป ช่วงตั้งแต่เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบห้านาทีถึง สิบเจ็ดนาฬิกาสี่สิบห้านาที อันนี้คิดเป็น สิบ นาที จาก สิบเจ็ดนาฬิกาสี่สิบห้านาทีถึง สิบเจ็ดนาฬิกาห้าสิบห้านาที อันนี้ก็อีก สิบ นาที จาก สิบเจ็ดนาฬิกาห้าสิบห้านาทีถึง สิบแปดนาฬิกา อันนี้ก็อีก ห้า นาที ช่วงสุดท้าย สิบแปดนาฬิกาจนถึง สิบแปดนาฬิกาห้านาที อันนี้ก็อีก ห้า นาที รวมทั้งหมดเป็นเวลา สิบ ยี่สิบ สามสิบ สามสิบสาม นาทีค่ะ การบอกระยะเวลาอาจบอกเป็นนาที โดยเริ่มนับจากเวลาเริ่มต้นจนถึงเวลาสิ้นสุดนะคะ ตอนนี้นักเรียนก็บอกระยะเวลาเป็นนาทีเป็นแล้วนะคะ อย่าลืมกลับไปทำการบ้านด้วยนะคะ